สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคน สวัสดีกัลยาณมิตรทั่วไทยนะครับผม พบกันเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันอังคารนะครับทุกคน เช้าวันอังคารแป๊บเดียวก็มา ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างสำหรับท่านที่สำหรับท่านที่ลงทะเบียน คนละครึ่งครับ คนละครึ่ง เฟสแรกนะครับ คนละครึ่งนะ เฟสแรกผ่านไปไหม ได้ไหม ก็ไม่ได้ก็รอเฟสสองนะครับ รอเฟสสองเขาก็จะนั่นเหมือนเดิมนะครับ คนที่ได้สิทธิ์เฟสแรก เฟสสองก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รอบนี้ก็ไม่เป็นไรก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีเวลามาทำความสะอาด เช็ดอะไรสักหน่อยนะครับ ของหลวงปู่ทิมเรานะครับผม อ่ะ มันก็จะวนๆเวียนๆอยู่นี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีห้องอ่าที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ห้องมิดชิดนะนะ ถ้าเป็นห้องมิดชิดเนี่ยคงจะดีมากๆนะครับแอดมินอยากจะได้อยู่นะครับ ก็เช็ดกันไปนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อเป็นเนื้อเทียน เนื้อเทียนชัยนะทุกคนเขาเขาเซตตัวนั่นแล้วนะ บางอย่างที่มันอยู่ตรงนี้มันจะซึมเข้าไปแล้วนะ มันแข็งเข้าไปเลยนะครับ อันใหม่อันเก่ามันดูออกอยู่นะทุกคน อันใหม่อันเก่าดูนิ้วดูนิ้ว ใหม่เก่ามันดูออกอยู่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ดูปีเลยนะเนี่ยนะ เนี่ยเป็นโลหะนะครับทุกคน อันนี้ อันนี้ อันนี้โลหะ ยังไม่ได้ดูปีแล้วจะดูปีก่อนนะครับเขาก็สลักอยู่ข้างล่างเป็นหลวงปู่ทิมอยู่ นี่ประคำหลวงปู่ นี่เป็นองค์ยืนครับ อันนี้มันเหมือนกับอะไรขึ้นมานะทุกคนเนี่ย มันเป็นขาวๆนี่นะ มันเหมือนพระธาตุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ทุกปีแหละเป็นแต่ละจุดผมก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์เอาไปรวมกันไว้เนี่ยครับผมจุดนี้นะ เป็นอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเลยนะครับ นี่นะ มันจะไม่ใช่ขึ้นเฉพาะหลวงปู่ทิมนะ มันก็จะมีของเกจิอื่นด้วยนะ ของหลวงปู่พิบูลอะไรเงี้ยที่แอดมินเคารพบูชา ดูองค์นี้เสียดายมากนะครับทุกคน นี่มันไม่ใช่มาเป็นที่ที่แอดมินนะ อันนี้ก็ไปบ้านของนายนายเป็นบ้านของนายทหารเรือที่เขาเกษียณอายุราชการนะครับ ซึ่งเขามาอยู่ที่หนองคายนะ นี่ไปได้มาจากบ้านเขา แล้วก็มาพร้อมด้วยมงคลอีกชุดหนึ่ง เป็นเป็นลังเลยนะทุกคน เอาชิ้นที่ว่าส่องเป็น สองสามชั่วโมงไม่หมดอ่ะสองสามพันองค์นะ นะครับเป็นมงคลทั้งขุนแผนทั้งเหรียญทั้งอะไรโอ้เยอะแยะมากครับเขา มาได้ครอบครัวมาอยู่ที่หนองสองห้องนะครับอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับมันเป็นรอย ดูแล้วมันเป็นเนื้อดินเนื้อว่านแน่ๆนะครับทุกคนนี่ครับนี่ เป็นรอยบิดอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะ จัดการยังไงได้นะครับทรงนี้สวยนะครับนะทรงเหมือนหลวงปู่มากนะครับเป็นหน้าตัก หน้าตักน่าจะ เจ็ดนิ้วไหม ไม่ได้วัดนะครับ ก็ปัดกวาดสักหน่อยเนาะอันนี้พระสังกัจจายสวยมากนะครับทุน พระสังกัจจายนะครับ สุดยอดโภคทรัพย์นะสุดยอดโภคทรัพย์เนื้อเก่าเนื้อใหม่ดูบอล ดูบอลได้ด้วยนะ ดูบอลได้ด้วยนะครับทุกคนดูบอลได้ด้วยนะครับดูบอล เนี่ยบอลพวกนี้มันก็จะบอกอายุ ชุดใหม่ก็ต่างกันครับต่างกันโอ้ยขนลุกต่างกันนะครับต่างกัน อ่ะก็ปัดไปทำความสะอาดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง มันจะปล่อยเลยก็ไม่ได้นะครับทุกคนเราก็ต้องดูเพราะว่าเพราะว่าบางทีเขาเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อปูนด้วยนะนี่นะเนื้อปูนครับปูนพายครับปูนพายอันนี้ครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่แอดมินอยากจะสื่อก็คือ ตัวฐานท่านนะตัวฐานนะครับ ทุกคน ฐานหลวงปู่นะโบราณนะครับ โบราณเขาจะบางบางมากนะครับโบราณแรกๆเลยเขาก็จะบางฐานเขาบางมากบางมากนะครับไม่ถึงข้อมือข้อมือหน่อยๆเห็นไหม เขาจะบางมากนะครับเป็นวิธีการดูอีกอันหนึ่งเนี่ยเขาเขาจะบางมากเห็นไหม นะครับผมเขาจะบางมากบางเลยแหละ ถ้าขนย้ายไม่ไม่ระมัดระวังเนี่ยโดนมีการมีชำรุดแน่ๆนะครับนี่นะ บางต่อมาเขาก็จะหนา สังเกตเฉพาะองค์ของหลวงปู่นะครับ นี่ อ่ะ ก็ปัดรูปเบาๆไป ครับรูปเบาๆขออนุญาตหลวงปู่แล้วแหละ ไม่งั้นมันก็มันก็อาจจะทำให้เนื้อพระมันเสียหายได้นะ อาจจะทำให้เนื้อพระมันเสียหายได้อาจจะมีฝุ่นมี แมงมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับ อากาศเช้าๆผมก็สบายๆนะครับก็แดดกำลังงาม ทานกาแฟแล้วอะไรแล้วก็มาเข้าห้องพระนะครับ อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อันนี้เป็นกาโม่ครับทุกคนอันนี้กาโม่กาโม่อีกยุคหนึ่งนี่กาโม่เขาจะเป็น นี่ครับกาโม่กาโม่จะเป็นหน้ามันจะมีหน้านกฮูกหน้ากลมแล้วก็กาโม่ใหญ่ กาโน่โบราณนะครับอันนี้ยังไม่ได้มี ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะเนี่ยยังไม่ได้มีบอลเลยนะ นะครับมันมีชุดนี้ เขาอยู่อยู่ที่เขาอยู่เขามีเศษว่านเศษอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ครับเป็นตัวหนังสือลอยครับ กาโม่ครับกาโม่ หน้าตักน่าจะห้านิ้วมั้งมันก็จะมีห้านิ้วเจ็ดนิ้วนะครับมีห้านิ้วเจ็ดนิ้วยังไม่ได้ลงบอล นี่สังกระจายครับทุกคนสังกระจาย เอา เช็ดกันไปแบบนี้เช็ดกันไปแบบนี้ สำหรับความเก่าหลายคน หลายคนว่า มันต้องมีให้เห็นนะอย่างเช่นองค์นี้นะครับทุกคนดู ดูลักษณะรอยที่เขาเกิดครับ รอยห่านนะนี่นะ นี่ครับองค์ยืนเนื้อปูนเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะใสปิ้งไม่ใช่นะครับนะ เนี่ยไม่ใช่จะใสปิ้งนะครับผม ภาพอาจจะไม่สมบูรณ์เลยนะดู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 ภาพจะไม่สมบูรณ์เลยนะครับ เพราะแอดมินก็ใช้แบบธรรมดาธรรมดาครับ คราบนี้นะสังเกตนะครับแอดมินเช็ดไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับนะ มันจะเป็นคราบขาวๆนะครับทุกคน อืมก็คราบขาวๆเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะขึ้นมาตลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็ว่ามันเป็นมหาพูดนะผงมหาพูดผงอะไรก็ขึ้น นะครับ ก็ก็ว่ากันไป แต่ว่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยอย่างคราวเนี้ยคราวเนี้ยเช็ดแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นอีกนะเนี่ยเนี่ยคราบขาวๆพวกนี้ เนี่ยตามร่องนี้ ขึ้นอีกขึ้นมามาอีกนะครับมาอีกนะครับ เป็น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 ปรากฏแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นปรากฏแบบนี้ด้วยนะครับ ก็จะเอาบรรยากาศอย่างนี้เช้าๆเราไม่ไปวิชาการมากนะครับไม่ไปวิชาการมากก็ให้เห็นบรรยากาศด้วยความเคารพศรัทธาแอดมินก็จะไปอย่างนี้ครับวนๆส่วนพระชุดต่างๆก็จะเก็บไว้ในหลายที่หลายทางหลายที่หลายจุด นะครับหลายที่หลายจุด อากาศเช้าๆนี่แดดครับแดดแดดมากเลย นะอันนี้ก็จะเป็น เป็นเครื่องข้างคาคล้ายๆกับ วังหน้าเลยนะครับทุกคนคล้ายๆกับวังหน้า เนี่ยครับ เป็นเป็นของสีผึ้งครับ เป็นโถสีผึ้งใหญ่มากครับ ตอนนี้ไม่รู้จะไปอยู่ไหนบ้างแล้วล่ะนะครับ เป็นโถสีผึ้งนะครับนี่ นี่โถสีผึ้งนะครับทุกคน อ่ะก็เช็ดไปค่อยเช็ดไป มันไม่แล้วเสร็จหรอก พูดถึงนะมันจะ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆทำไป วนๆกันไปครับวันดีคืนดีมีอะไรทำก็เข้ามาเช็ดปัดไป ก็เลยเห็นความเปลี่ยนแปลง ไปนะครับผ่านวันเวลาผ่านเดือนผ่านปีไป ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยเขาสูงมากนะครับทุกคนสูง นี่ครับ ตู้ที่อยู่ตรงนี้ก็เก็บหลวงปู่หมดนั่นแหละเก็บมงคลของหลวงปู่หมดนะครับทุกคน ต้องรื้อต้องค้นบางทีแอดมินถามมาก็ต้องรื้อต้องค้นนะ ค้นไปนะ วันนี้น่าจะได้สักหน่อยแล้วครับก็เดี๋ยว ก็จะต้องไปธุระต่อนะครับวันนี้ จะเป็นช่างครับวันนี้เป็นช่าง ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกตู้ตู้เก็บรูปหล่อหลวงปู่ครับลูกอมลูกอมใหญ่ โน่นข้างใน ครับ อันนี้ดีหน่อยนะครับถ้าเป็นตู้แบบนี้ดีหน่อยมันจะไม่มีฝุ่นอันนี้เป็น พยันพระยันพระยันนี่ครับองค์ท้าวเวสก็มีหลายหลายอัน ครับ โอ้อันนี้ไม่ได้ดูนานแล้วนะนี่นะ อันนี้ย่ามครับทุกคนย่ามย่ามก็จะเก็บย่ามสารพัดของครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ทิมก็เยอะนะ อย่างนี้ย่ามครับย่ามหลวงปู่แล้วนี่ย่ามหลวงปู่ทิมนะครับ นะครับ ว่ากันไปมาถึงอันนี้ก็เป็นเป็นเต่าเต่าใหญ่ครับ ใหญ่มาก อักขระเลขยันจานหลวงปู่เนี่ย เต่าครับ อายุยืน โภคทรัพย์ครับมหามงคล ดูดูข้างล่างข้างล่างข้างล่างสมบูรณ์นะเป็นตัวเลยนะ ดูครับทุกคนจานอักขระเลขยันคงเคยเห็นแล้วมั้ง ต้องเช็ดนะครับตัวเต่า ตัวนี้แข็งมากสวยสวยมากนะครับ อืม เป็นทองคำคงจะดีเนาะ <laughs> นะครับนี่ข้างบนด้วยข้างบนก็ปัดกวาดไปนะข้างใน นะครับผม โน่นองค์ข้างบนนะครับ องค์นี้ถอดฐานได้ที่เคยให้ดูนะครับไม่ค่อยได้เช็ดหรอกเพราะว่าอันนี้เขาอยู่ข้างในก็ดีอยู่นะ สวยนะครับทุกคนสวยเขาถอดฐานได้เนี่ย นี่ครับเขาถอดฐานได้นะ ครับ นี่ถอดฐานได้สองมีคู่หนึ่งเหลือคู่หนึ่ง ลงบอลซะสวยเลยนะครับนะ รูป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 ว่ากันไปตามนี้เขาหนักอยู่ ก็เที่ยวมาดูอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอะไรมา จัดการ นี่ครับอีกอันหนึ่งที่แอดมินจะให้เห็นนะก็คือว่า อย่าว่าเขาจะไม่นั่นนะถ้าปิ๊งปิ๊งเนี่ยก็ไม่ใช่ซะเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับฐานเขาจะบางๆทุกคน พระครู ภาวนา พระครูภาวนาภิรัตน์หลวง ปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่ สลักแบบนี้ดูบอลนะ เพราะว่าเนื้อเขาบอลผ่านการเวลาเขาก็จะหลุดเหมือนกันนะไม่ใช่เขาไม่หลุดนะ พระขนาดนี้นะพระการเวลาเขาต้องหลุดเหมือนกันนะครับบางองค์ก็แล้วแต่องค์อ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่หลุดนะครับหลุดนะครับทุกคนเนี่ยครับเขาจะหลุดนะ เนี่ยตรงใบหน้าหลวงปู่ก็หลุด เป็นบอลนะพวกนี้เขาหลุดออกเหมือนกัน ตัวที่ติดก็ติดแน่นตัวที่หลุดก็หลุดมันจะมีสภาพให้เห็นตามนี้ นี่ครับ แอดมินก็ปล่อยให้เห็นความเก่าแบบนี้แหละไม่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 ได้ซ่อมไม่อะไรได้อะไร นะครับ ตัวที่มันหลุดแล้วก็เก็บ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 เอาไว้นะครับตัวที่บอลเขาหลุดนะ แล้วก็เก็บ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 เอาไว้รวมกับผง ก็เป็นของดีทั้งหมดนะ เบิ่มเลยนะครับนี่นะปลัดขิกใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับใหญ่กว่านี้ก็มีค้าขาย ดีมากนะครับ นี่อันเดียวกันเนื้อวานที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ องค์ที่เขาเนื้อมือมือเขาอันนั้นน่ะ นี่ครับ อันเดียวกันเลยวาระเดียวกันนะครับผมว่าไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นเพ่นพ่านละ ไม่มีละ อันนี้มีองค์หนึ่ง องค์หนึ่งของหลวงปู่ทิมนะครับนี่สวยมากเห็นไหม ครับหลวง หลวงพ่อทิมครับ นี่ครับนี่นี่นี่องค์องค์นี้องค์นี้องค์นี้เลยครับทุกคนนี่ นี่ครับที่มือเขาเป็นแบบนี้เนี่ยหลวงพ่อทิม เสียดายนะครับแล้วก็ แล้วก็มันมี มีองค์นี้ด้วย นี่องค์หนึ่ง นี่องค์หนึ่งครับนี่เนื้อเดียวกัน เนื้อว่านครับเนื้อว่านเนื้อดินครับของเก่าแน่ นี่ครับหลวงพ่อทิมครับ แล้วอีกองค์หนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งโน้นมั้ง ครับ ของนายทหารเรือครับนายทหารเรือเขาเกษียณแล้ว เขามาซื้อที่ซื้อทางอยู่หนองคาย เขาจะเช็ดไปพวกนี้ประคำนะครับประคำก็เหลือ อย่างน้อยๆแล้วนะทุกคนนะประคำก็มีโน่นนิดหน่อยประคำ ครับนี่เลย เอา ตามนี้ครับผมเดี๋ยวเช็ดต่อเช็ดต่อนะครับ วันนี้ส่งความสุขความปรารถนาดี อ่ะมา ถึงทุกท่านทุกคนเด้อครับ อืมถึงทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่ดีมีสุข เดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับผมโอเคเฮงๆปังๆครับผม บุญรักษาบุญรักษาครับ นี่เทียนอันนี้ก็เทียนเหมือนกันคนละสีเทียนหลวงปู่เหมือนกันคนละสี ครับก็ค่อยๆทำไปครับเพลินๆไปครับฝึกสมาธิ น้อมจิตน้อมใจถึงหลวงปู่ท่าน เขียนนะครับนะบุญรักษานะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ